สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็ได้ ขนมจีบมาครับผม กับสาคูใส้หมูนะครับเนาะ พาพี่พาน้องมากินขนมจีบครับผม นี่ครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ มาครับมากินนำกันครับผมมื้อนี้ ก็ได้มาบ่หลายแล้วครับ ไปตลาดมาครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เห็นขนมจีบกับสาคูใส้หมูครับผมเป็นตาแซ่บก็เลย เอามากิน กับพี่กับน้องนะครับเนาะให้พี่น้องเราได้เบิ่ง นำกันขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ โอ้เหนียวนุ่มขนาดเลยครับพี่น้อง เป็นตากินขนาด เดี๋ยวสาคูใส้หมูมา เพิ่นก็แถม ข้าวเกรียบปากหม้อมาให้อยู่ หน่อยหนึ่งครับ นี่ครับตัวนี้มันจะมีข้าวเกรียบปากหม้อนำ นะครับ ข้าวเกรียบปากหม้อ บ่ได้กินโดนนะครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับผม สาคูใส้หมู แซ่บครับมีลูกโดดพร้อมครับนี่ครับ ลูกโดด วางไว้นี่แล้วเนาะ กินไปนำ กัดลูกโดดไปนำแซ่บๆ แต่มีกระเทียมเจียวนะครับเนาะกระเทียมเจียวนำ ผมก็สิห้อยไปจังซี่เลยเด้อครับ ห้อยไปเลย หรือใส่มือก็ได้เนาะครับเนาะใส่มือห้อยจังซี่เลย นี่ครับ ใส่จังซี่เลย มาแซ่บๆนำกันครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ เมนู อาหารว่างนะครับเนาะขนมจีบ สาคูใส้หมู ครับผมแซ่บๆนำกันครับ เดี๋ยวไปกินนำกันเลยครับผมไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ วันนี้ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกเทื่อนึงครับผมเมื่อกี้ก็ พาจัดขนมจีบแล้วก็สาคูใส้หมูแล้วก็ข้าวเกรียบปากหม้อนะครับเนาะ กินกับผักกาดหอมนะครับเนาะมีผักกาดหอมอย่างเดียวครับมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันครับผมมื้อนี้ เป็นตาแซ่บแฮงครับนี่ครับ บ่ได้กินโดนแล้วครับนี่ ขนมจีบสาคูใส้หมูนะครับเนาะ มาครับแซ่บๆนำกันเลยครับ อันนี้เพิ่นก็แถม ซอสมานำนะครับเนาะ ก็มีซอสให้ใส่ เดี๋ยวแกะซอสแป๊บหนึ่งเด้อครับเด้อ เอา ได้แล้ว เทใส่ถ้วยหน่อยเนาะครับเนาะ วางไว้นี้เลย มาครับผมคำแรก เริ่มจาก ขนมจีบเลยครับ ขนมจีบเนาะ แซ่บๆนำกันมื้อนี้ เต็มปากเต็มคำ เริ่มจาก สาคูใส้หมูนะครับเนาะ สาคูใส้หมูกินทั้งทีเลย ใส่มือกินทั้งทีเลย นะครับไปแล้วครับคำใหญ่ๆมาแซ่บๆนำกันครับผมพี่น้องครับ ต้องมีลูกโดดนำเพิ่นเนาะ เข้ากันเลยครับ ครับที่สามลอง ข้าวเกรียบปากหม้อนะครับเนาะ ข้าวเกรียบปากหม้อโอ้แตกหมดอ่ะ นี่ครับ จำซอสเข้ากันบ่เนาะ ลองมึงครับ ตอนนี้ก็แซ่บเพื่อน ต่อด้วย สาคู จิ้มซอสเนี่ยมันสิแซ่บบ่ครับ ลองเบิ่งบ่เคยเนาะ ส่วนมากเพิ่นจะกินกับผักเลย สาคูจิ้มซอส ก็พอกินได้ สาคูนี่ต้องจัดลูกโดดนำ นะ ขออนุญาตใส่มือครับผม ห่อกินจังซี่เลย กินคือเมี่ยงนะครับเนาะ บ่ได้กินโดนนี่ก็แซ่บคือกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับจิ้มซอสเลย เข้ากันดีเลยครับกับผักกาดหอมเนี่ย เข้ากันดีเลย อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อขอโทษขออภัยครับผม มีกระเทียม เจียว ห้อยลงไป เข้ากันด้วยครับ สาคูต่อเลยครับ อร่อยมากๆครับ ก็เก็บปากหม้อ พอเลยครับเก็บปากหม้อ ครับ นะครับ ห่อเข้าไป แล้วก็อ้ำเลยครับ ครับ มื้อนี้จัดเมนูหอมหวานนะครับเนาะ หอมหวาน แซ่บไม่ได้กินโดนครับ พี่น้อง ขาดูโรสทั้งนั้นครับ เข้ากันดีเลย จัดขนมจีบครับ ขนมจีบชิ้นใหญ่แห้งครับ เต็มปากเต็มคำเลยพี่น้อง จัดเลยครับจัดเลย ไปคิดเมนูบ่ออกอะลอง ไปหามากินตามกันมั้งครับแซ่บเลยครับโดนๆกินเถอะ ลูกโดนเนี่ย ต้องกินครับสาคู เข้ากัน มาทางไหนมาเฮา <laughs> ครับ สาคูใส้หมูความ ต้องกิ่งเอาไป กระเทียมเจียวนะครับเนาะ มันต้องแซ่บเลยครับ กระเทียมเจียวครับ กัดลูกโดดนะครับ ไม่ได้กินโดนแซ่บไหมพี่น้อง คำใหญ่แห้ง เต็มปากเต็มคำเลยใจละก่อน นะครับ จัดต่อไป คำสุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับ แซ่บจนเบิดเลย นะครับแซ่บๆแล้วกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มากิน เมนู ขนมจีบนะครับนะ กับสาคูใส้หมู กับไอ้ ข้าวเกรียบปากหม้อนะครับเนาะ คะกันมากิน ให้พี่น้องครับเบิ้ง ครับผม ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้นำในเด้อครับ สิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ